สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอพารวย พบกันเช่นเคยเป็นประจำครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียว พบกันวันนี้ในรอบของวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันศุกร์แห่งชาติเนาะหลายๆคนก็ เตรียมหยุดพักผ่อนต่อ สอง วันเสาร์อาทิตย์และหลายท่านก็ทำงานต่อ เอ้า ยังไงก็ ขอให้มีความสุขกับวันทำงานและวันพักผ่อน ก็จะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางวันพฤหัสที่สี่ใครเฮงใครปังทั้งสี่หน่อยครับ เฉพาะกิจครับบนมาหนึ่งสี่สองล่างมาเก้าสี่ แหมเก้าสี่ตั้งแต่หวยไทยนี่ขายดีนะตั้งแต่ไทยเลยขายดีมาเรื่อยๆเลยนะ ลาวนี่ออกยำๆเลย พิเศษครับบนมาเจ็ดหกหกล่างห้าหนึ่งอ่าสายเบิ้ลหกหกมาแล้วนะ ฮานอยปกติครับ สี่เก้าสองล่างหกเก้านะครับ หกเก้าสายรูดนะไม่พลาดนะครับ ปิดท้าย วี ไอ พี ครับสามสองหนึ่งล่างหนึ่งหนึ่งโอ้โห แหมให้สามหนึ่งมาสองหนึ่งเนาะอ้าวหนึ่งมารัวๆบนล่างนะจ๊ะ สายรูดก็เห็นก็ปังไปแม่น่าเสียดายเนาะ แอดให้เลขเดินทางไว้เนาะเลขตัวเลขการเดินทาง มาทั้งหนึ่งสองห้าหนึ่งเลยโอ้โหนะครับ จำนวนสตังค์ที่เติมน้ำมันนะ <laughs> เพราะเห็นตอนไปอุบลมันออกก็เลยเอามาเป็นแนวทางดูเผื่อใครชื่นชอบแนวทางแบบนี้เนาะ ฮานอยมันต้องแบบอะไรที่แบบ คาดไม่ถึงอ่ะ อ้าวตามแต่พอดีหวยมีเข้าไม่หลุดนะครับ สูตรเจาะสีน้อยวันพฤหัสที่สี่ครับก็หกเก้าหนึ่งหนึ่งรอดตายไปห้ามพลาดลาวพัฒนาวันศุกร์ มาดูแนวทางของวันศุกร์ที่ห้ากันใครจะเฮงจะปังเนาะวันศุกร์มีลาวพัฒนานะครับ ก็ห้ามพลาดกันทีเดียวสำหรับคอหุ้นก็ห้ามพลาดเหมือนกันเนาะ หุ้นปิดตลาดวันศุกร์มาโอ้โหเฮงเฮงปังๆกันแน่นอนนะครับ เช่นเคยครับเด่นให้สี่สี่นะครับเด่นให้สี่สี่ห้าห้าไว้อะไรก็เป็นไปได้สำหรับฮานอยเนาะอย่างรอบเมื่อวานนี้นึกว่าจะไม่มาเนาะเบิ้ลก็ยังมาหกหกหนึ่งหนึ่งเนาะนะครับนอกตารางให้เก้าเก้าสองสองนะครับอ่ะ ตัวที่ติ๊กให้ก็เน้นให้แล้วนะฮะ เด่นรอบนะครับเด่นรอบเมื่อวานนี้ก็ นะ สายรูดพอไปได้อยู่เนาะนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้ไปละก็เน้นให้เนาะเห็นต่างชอบต่างได้เนาะสามตัวลองให้สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่งกับหกหนึ่งสี่เนาะเอาชื่นชอบก็ลองดูครับตามไว้ไม่เสียหายนะครับ แนวทางลาวพัฒนาลาววันศุกร์ครับ ให้ เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ สี่ตัววินนะฮะ ก็จับให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับในกลุ่มก็เดี๋ยวก่อนช่วงออก ก่อน ก่อนปิดเนาะก่อนช่วงออกรางวัลของลาวพัฒนาก็ในกลุ่มของฮานอยของพอพารวยก็ ถ้าแอดมินไม่ติดภารกิจก็เดี๋ยวจะ ให้เม็ดเดียวของเราดูเนาะนะครับอ่ะ ยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ขอให้เฮงให้ปังพี่น้องในรอบของวันศุกร์ที่ห้าเนาะวันศุกร์ขอให้มีความสุขจริงๆถูกหวยรวยเงินทุกรอบกันเลยเดียวทั้งวันเลยเนาะพี่น้องเนาะ จะได้มีกำลังใจเนาะสู้การสู้งานมีต้นทุนชีวิต ต่อยอดไปอีกเนาะโอ้ยบ่ถือมันกับโมแมนแน่นอนพี่น้องแท่งสุมือโอ้ย มันกับ คือว่าล่ะครับ อย่ามองว่าเป็นการพนันครับเป็นการลงทุนเนาะอ้าวเฮงๆปังๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า